หางานให้แหน่ บ่แคบ่เกี่ยงเงินเดือน โทรขอร้องเพื่อน ที่อยู่กรุงเทพช่วยด่วน บ่อยากอยู่บ้านนา เพราะสายตาไทบ้านรบกวน ตั้งแต่ฮักเสียขบวน ทุกคนนินทาบ่เซา หลบลี้ข่าวคราว เรื่องเขากับสาวคนนั้น เจ็บช้ำเกินกัน ไม่มีใครฟื้นเรื่องเก่า มื้อที่เขาเอิ้นขวัญ ต้องเป็นวันประหารใจเรา จากบ้านลี้ภัยรักเศร้า มีกระเป๋าใบเดียวร่วมทาง ได้งานรับจ้าง แลกตังค์ประทังชีวิต มีเพื่อนคู่คิด คอยดึงใจให้ลืมความหลัง เฮ็ดงานเหนื่อยกาย ดีกว่าเหนื่อยใจ ย้อนฮักผิดหวัง ซ่อมใจที่มันผุพัง สร้างหวังครั้งใหม่ในกรุง บ่ฮู้มื้อใดแผลใจสิพอบางเบา เที่ยวโทรส่งข่าว แม่พ่อท้องนาป้าลุง คิดฮอดแทบขาดใจ แต่ยังคงซ่อมใจในกรุง หากพบคนช่วยพยุง สิหวนคืนทุ่ง ไปหาเด้อแม่